แฟนมานายมาแนง
ขึ้นมาด้านบนนะคะเนี่ย
เขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่คงน้อย
อปพรบอกว่าไม่ได้ซ้อม ทุกท่านเลยที่มาในวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งลงนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะสจโนนหันโนนสะอาดนะคะอสมทุกท่าน เชิญค่ะ หนึ่งสองสามย่อเนาะหนึ่ง ได้ไหมคะ เดี๋ยวค่อยนับเนาะเดี๋ยวค่อยนับแล้วย่อเนาะรู้สึกเขามันจะ พอไหมคะข้างหน้าข้างบนมีเสริมได้อีกนะคะวิ่งไปอีกพี่
มาเป็นไม้เดียวของพี่ก็มา ของแฟนเคยให้ล้นหลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงต่อตา
หัวหน้านาขึ้นมาอีกค่ะ ข้างล่างก็จะได้เจ็บ
อย่า ใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา
ขึ้นมาอีกนะคะ ดันเข้าไป
เพื่อนชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่น
ได้มาพบหน้า ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า ไปขอแต่ง กระดองเพลงมาพอ จะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
หกเจ็ดแปด ค่ะ ก็เห็นข้างล่างนั้นไปบอกค่ะ
มาเธอ จะซื้อจนซาชะโอเนอชะโอใจหนุ่มช่วยทำให้อุ่นหัวใจ
สองข้างค่ะ
น่าชื่นตาบานถ้าแฟนสงสารพี่ชายถ้าพี่ดังอีกวันใดรีบหมายใจและหมายตา
ค่ะหมุนกลับ อ้าวพับแขน พับ อ้าว เข้าไป
ด้านหลังให้ดูแถวหน้าเป็นหลักนะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ต้องโดดนะจ๊ะ ให้ยืดเท้าธรรมดา หก เจ็ด แปด ใครที่ทำไม่ได้ ให้กระโดดอยู่กับที่ธรรมดานะจ๊ะ จากบางนา มาหาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็น ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ หอมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี